สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคน คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำโรตีอ่อน โรตีอ่อนที่ผมจะสอนทำวันนี้เนี่ยจะสอนทำทั้งสองแบบเลย ทั้งโรตีอ่อนแบบธรรมดาและโรตีอ่อนแบบแป้งโฮลวีตถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ส่วนผสมสำหรับทำโรตีอ่อน แป้งใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำเปล่า นมข้นจืด น้ำมันเนย เกลือแกง น้ำตาลทราย ไข่ไก่ นมข้นหวาน เริ่มทำนะครับใส่น้ำตาลทรายก่อน จากนั้นใส่ไข่ไก่ เราจะตีน้ำตาลทรายกับไข่ไก่ให้เข้ากันก่อน วิธีเช็คนะครับว่าน้ำตาลทรายกับไข่ไก่เนี่ยเข้ากันแล้วยังเนาะ คุณเอามือจับดูบี้ ไม่มีเม็ดน้ำตาลทรายแล้วใช้ได้แล้ว จากนั้นใส่เกลือเข้าไป ก็ตี เช็คดูนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นใส่นมข้นหวาน ใส่น้ำมันเนย ตี พอเข้ากันแล้วใส่นมข้นจืด จากนั้นใส่น้ำ แล้วก็ใส่แป้ง จากนั้นตีให้เข้ากัน ระหว่างที่ตีแป้งนะครับ จะมีแป้งอยู่ตรงขอบนี้เนาะ คุณก็ใช้ไม้พายเขี่ยลงมาเนาะ แล้วก็ ตรงตูดชามด้วย แล้วก็ตี เราจะตีจนเนื้อแป้งเนี่ยเนียนไม่มีเม็ดแป้งเหลือนะครับแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ดูนะเม็ดแป้งไม่มีแล้วเนาะเนียน เดี๋ยวเราจะไปทอด เริ่มทอดโรตีอ่อนจุดไฟใช้ไฟอ่อนใส่น้ำมันก่อน จากนั้นเทส่วนผสม ถ้าบางคนที่ทำเนี่ยเขาก็จะ กลิ้งกระทะเนาะ ให้แบบได้แผ่นโรตีที่บางๆแต่ผมไม่กลิ้งแล้วนะครับผมเอาง่ายๆ พอขอบเปลี่ยนสีแบบนี้ก็ขยับ ถ้าขยับได้แล้วดูนะครับเราก็จะกลับด้าน แบบนี้ถือว่าอ่อนไปนะครับเดี๋ยวเราต้องกลับไปทอดอีกทีนึง กลับด้านดูนะครับว่าได้หรือยัง เดี๋ยวเราจะรอให้อีกฝั่งนึงมีสีแบบนี้เนาะ กลับด้านดู แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับก็เอาลงแล้วไม่ต้องทาเนยแล้วนะครับเพราะในนี้มีน้ำมันเนยเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำมัน จากนั้นเทส่วนผสม รอให้เปลี่ยนสี ก็คือรอให้หน้าเริ่มแห้ง แบบนี้นะครับพอเริ่มเปลี่ยนสีคุณลองขยับดู ขยับได้แล้วก็กลับด้านได้ สวยงามนะครับ ตอนที่ทอดเนี่ยคุณจะได้กลิ่นหอมของน้ำมันเนย ถ้าใครที่ชอบแนวนี้นะ หอมมากๆเลยครับ กลับด้านดูนะครับว่าได้แล้วยัง แบบนี้ก็ได้แล้วนะครับ เอาลงไปได้เลยครับ ส่วนผสมสำหรับทำโรตีอ่อน แบบแป้งโฮลวีต แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งโฮลวีต นมข้นจืด น้ำเปล่า น้ำตาลทราย นมข้นหวาน เกลือแกง น้ำมันเนย ไข่ไก่ เริ่มทำโรตีอ่อนสูตรโฮลวีต ใส่น้ำตาลทราย เกลือ จากนั้น ใส่ไข่ ตีให้เข้ากัน จับดูนะครับว่ายังมีเม็ดน้ำตาลทรายกับเกลือไหม ไม่มีแล้ว จากนั้นใส่นมข้น นมข้นหวาน ใส่น้ำมันเนย คนให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วใส่นมข้นจืด ใส่น้ำ คนให้เข้ากัน จากนั้นใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ คนให้เข้ากันก่อน พอเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะใส่แป้งโฮลวีตเข้าไป แล้วก็คนให้เข้ากัน เราจะตีจนไม่มีเม็ดแป้งนะครับ เม็ดแป้งที่ผมพูดถึงเนี่ยคือเม็ดแป้งของแป้งสาลีอเนกประสงค์เนาะ จนไม่มีเม็ดสีขาวๆ ส่วนแป้งโฮลวีตเนี่ยเป็นเม็ดๆอยู่แล้วเนาะ คุณตีให้มันหายไปไม่ได้ แบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่มีเม็ดแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทอดกัน เริ่มทอดโรตีอ่อนแป้งโฮลวีต ไฟใช้ไฟอ่อน แล้วก็รอให้กระทะร้อน พอดูว่ากระทะร้อนแล้ว ใส่น้ำมันลงไป นิดเดียว แล้วก็ใส่ส่วนผสม จากนั้นรอให้หน้าของแผ่นโรตีอ่อนแห้ง พอหน้าเริ่มแห้ง คุณก็ลองขยับแผ่นโรตีดู ถ้าขยับได้ก็แปลว่ากลับด้านได้ ก็กลับด้านนะครับ พอกลับด้านมาแล้วกะประมาณ ไม่ถึงนาทีนะครับคุณก็ลองกลับดูอีกทีนึงว่าสุกแล้วยัง ถ้าแบบนี้ก็ถือว่าสุกแล้วเอาลงได้เลย ใส่น้ำมันก่อน จากนั้นใส่ส่วนผสม รอให้หน้าแห้ง พอหน้าเริ่มแห้งนะครับคุณก็ลองขยับดู ขยับได้แล้วก็กลับด้านได้ กะเวลาประมาณไม่ถึงนาทีคุณก็ลองกลับด้านดูอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเอาลงได้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโรตีอ่อนโรตีอ่อนแป้งโฮลวีตและชาร้อนนมสดเนาะ ก็จะมาถึงขั้นตอนการชิมนะครับก็แขกรับเชิญเหมือนเดิมนาซีฮาลูกสาวคนเล็ก
สวัสดีค่ะ
ก็ชิมโรตีอ่อนก่อนนะครับให้ซีฮาก่อน แล้วก็ตัวผมเอง วิธีกินนะครับก็กินคู่กับชาร้อนไปเลยนะครับ จะเอาโรตีอ่อนมาจิ้มชาก็ได้ หรือจะกินตามก็ได้ โรตีอ่อนนะครับก็จะมีรสชาติ หวานนิดๆหอม น้ำมันเนยเนาะ อร่อยพอกินกับชาร้อนเนี่ย ให้รสชาติที่กลมกล่อมอร่อยมากๆครับ ซีฮาอร่อยไหม
อร่อย
เรียบร้อยนะครับ ลองทำดูนะครับอร่อยมากๆ
อร่อย
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจชาลิฟคาน ดาดูเคด้วยนะครับ แล้วกดติดตามนะครับผมมีคลิปสอนทำอาหารต่างๆอีกเยอะแยะเลยครับที่จะลงให้ดูเนาะ แล้วสำหรับใครที่ดูทางช่อง YouTube ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มีปัญหาสงสัย inbox เข้ามาที่เพจได้เลยนะครับที่เพจชาลิฟคาน ดาดูเคน เดี๋ยวผมตอบให้ทุกคำถามครับ ในเพจของผมนะครับ มีพวกเครื่องเทศไว้คอยบริการนะครับพวกมาซาล่าขมิ้น พริกอินเดีย แล้วก็ผงกะหรี่ ตลอดจนมีแป้งซูยีแล้วก็ใบชา ไว้คอยอำนวยความสะดวกให้กับคุณนะครับอันไหนที่หาซื้อยากก็ inbox เข้ามาที่เพจได้สำหรับคนที่จะสั่งซื้อของนะครับหรือจะสมัครเรียนนะครับก็ inbox เข้ามาที่เพจชาลิฟคาน ดาดูเคนได้ถ้าตรงที่ผมโพสต์เนี่ยคุณจิ้มเข้ามาแล้วเป็น เข้ามาที่หน้าเพจเนาะคุณก็ inbox เข้ามา หรือถ้าตรงผู้โพสต์เนี่ยคุณจิ้มเข้ามาแล้วเป็นเฟซส่วนตัวของผมเนี่ยคุณก็ลองเลื่อนๆดูผมจะแปะลิงก์ทางเข้าเพจไว้พอคุณเข้ามาที่เพจแล้วคุณก็ inbox เข้ามาที่ เพจของผมเนาะก็เข้ามาคุยกับผมนี่แหละว่าจะสั่งซื้อของหรือว่าจะสมัครเรียน แล้วผมยังมีคอร์สเรียนอีก2คอร์ส นี่เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สโรตีสไตล์ปากีสำหรับคนที่อยากจะทำโรตีเป็นแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะเรียนที่ไหนเคยดูจาก YouTube แล้วทำออกมาไม่ได้ดังใจ คอร์ส โรตีสไตล์ปากี มีเนื้อหาทั้งหมด10 บท และมีของแถมอีก5 บท หรือพูดง่ายๆคือเนื้อหาเนี่ยหลักพันแต่ราคาเนี่ยหลักร้อย คอร์สมัตตบะและสโมซา สอนทำมัตตบะ3แบบสอนทำสโมซา6แบบสอนทำแป้งสโมซา สอนทำน้ำจิ้มอาจาด2แบบ พิเศษของแถม สอนทำก๋วยเตี๋ยวหลอด3แบบสอนทำ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน และสอนทำน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวหลอดน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวลุยสวน สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับที่เพจชารีฟคาน ดาดูเคล